โรงเรียนวัดบ้านสระ ตั้งอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลบ้านสระ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน สอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึง ป หก บริหารงานโดย นางพิสมัยวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านสระ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ โรงเรียนวัดบ้านสระจึงได้จัดทำนวัตกรรม วิถีธรรมนำสุขตามแนววิถีพุทธ โดยใช้รูปแบบการบริหารงานด้วยบ้านสระโมเดล เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ใช้ชีวิตให้มีความสุข เป็นโรงเรียนแห่งปัญญา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การวางแผน ศึกษาสภาพปัจจุบันของโรงเรียนวัดบ้านสระ B Believe สร้างศรัทธา เชื่อมั่น A Agreement การวางแผนข้อตกลงที่ดีร่วมกัน ขั้นที่สอง การปฏิบัติ N Nine Action การลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่ดี โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาฝึกจิตคิดอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมที่สอง กิจกรรมครบครันสุภาษิตเรียนรู้ผ่องใส กิจกรรมที่สาม กิจกรรมน้องไหว้พี่วิถีไทย กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมโรงเรียนสดใสด้วยมือเรา กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมส้นชนตึกวินัยกล้าแกร่ง กิจกรรมที่หก กิจกรรมธงนำแถวแสดงวินัยอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมที่เจ็ด กิจกรรมโครงงานคุณธรรมนักเรียนร่วมใจกัน กิจกรรมที่แปด กิจกรรมออมไว้อย่างทันท่วงที กิจกรรมที่เก้า ธรรมะสวนะแสนสุขี สุขใจที่วิถีพุทธร่วมพัฒนา S Support ส่งเสริมสนับสนุน ขั้นตอนที่สาม การตรวจสอบประเมิน A After Action Review ทบทวนหลังการปฏิบัติ ขั้นที่สี่ ปรับปรุงแก้ไข สรุปผลการพัฒนาผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่สิบ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง คนดีสีชาติไทย เด็กปฐมวัยมีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนา มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัวและชุมชนของตนเอง โดยมีพฤติกรรมบ่งชี้คือ หนึ่ง เด็กยืนตรงเคารพธงชาติ สอง เด็กร่วมกิจกรรมในศาสนาที่ตนนับถือ สาม เด็กร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สี่ เด็กสามารถแสดงความรักต่อบุคคลในครอบครัวได้ดี สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม คุณธรรมนำจิตใจ เด็กปฐมวัยสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ผิด ไม่หลงไปในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เป็นคนดี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมได้ โดยมีพฤติกรรมบ่งชี้คือ หนึ่ง เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านสระไม่นำของของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง สอง เด็กสามารถทำตามข้อตกลงของชั้นเรียนได้ สาม เด็กพูดความจริงไม่โกหก สี่ เด็กๆช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม มีงานทำมีอาชีพหนึ่งอาชีพสุจริต เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดบ้านสระได้รับการฝึกฝนและอบรมด้านอาชีพ เช่นการปลูกผักปลอดสารพิษ การทำสบู่เหลวจำหน่าย เพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน เพื่อปลูกฝังให้มีนิสัยรักในงานที่ทำ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีพฤติกรรมบ่งชี้คือ หนึ่ง ทำงานที่ครูมอบหมายให้จนสำเร็จ สอง มีความตั้งใจจดจ่อในงานหรือกิจกรรมที่ทำ สาม มีความสุขระหว่างทำงาน สี่ ทำงานจนสำเร็จ สี่ เป็นพลเมืองดี พลเมืองดีจิตอาสา นักเรียนเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เป็นพลเมืองดีด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยมีพฤติกรรมบ่งชี้คือ หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่องานของตนเอง สอง รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สาม ช่วยเหลือเพื่อนเสมอ สี่ ช่วยเหลือครูตามโอกาสเสมอ จากผลการดำเนินนวัตกรรมวิถีธรรมนำสุขตามแนววิถีพุทธ ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข สนองตามนโยบายเรียนดีมีความสุขอย่างแท้จริง